อาเราสวัสดีท่านผู้ชมท่าน,นับตอนนี้อยู่ผมช่องภูมิเกมมิ่งนะครับอ่าวันนี้ก็จะสอนคอมโบไปทางด้านของผลโมจิกันนะครับโมจิตื่นนะอ่านี่นะครับอ่าฝากกดไลค์กดติดตามก่อนไปดูกันนะครับถ้าใครกดแล้วก็ไปดูกันเลยเลยเปียก